สวัสดีเพื่อนๆชาว Xseed ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมมีข่าวมาแจ้งฮะเกี่ยวกับคนที่ชื่นชอบการ์ตูนเรื่อง Dragonball นะฮะหลังจากที่อาจารย์โทริยาม่าได้เสียชีวิตลงไปนะฮะหลายๆคนก็เลยคาดเดากันไว้ว่าจะเป็นยังไงต่อฮะเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะไม่รู้ว่าจะมีการดำเนินต่อหรือจะหยุดการผลิตหรือตัดจบไปเลยนะฮะอันนี้ก็ข่าวยืนยันมาแล้วนะครับว่าจะมีการทำต่อนะครับผมหลังจากผลงานชิ้นสุดท้ายของอาจารย์โทริยาม่านะครับผมคือดราก้อนบอลไดมะนะตอนนี้ที่จะฉายในปลายปีนี้นะครับผมก็รอดูนะครับว่าเป็นผลงานสุดท้ายของอาจารย์นะครับไม่รู้ว่าจะดำเนินเรื่องยังไงนะฮะแล้วจะไปเชื่อมโยงกับภาคปัจจุบันหรือตอนไหนยังไงต้องรอลุ้นกันดูนะครับว่าเนื้อเรื่องมันเป็นประมาณไหนนะฮะอยากจะรอดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะวันนี้ครับผมได้มีการยืนยันนะฮะมาจากทาง Official ของทางนู้นอยู่แล้วนะครับว่าจะมีการทำต่อนะครับในมังงะนะฮะปัจจุบันนี้ฮะดราก้อนบอลซูเปอร์ซูเปอร์ฮีโร่นะครับผมในมังงะอยู่ที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะตอนที่โกคูกับโกฮังกำลังจะต่อสู้กันนะฮะคือการวัดพลังกันระหว่างร่างบีดกับร่าง Ultra Instinct นะฮะก็ตัดจบไปก่อนแล้วตอนที่หนึ่งศูนย์สองนะครับผมหนึ่งร้อยสองนะครับก็จะเป็นตอนสุดท้ายของภาคดราก้อนบอลซูเปอร์ซูเปอร์ฮีโร่ครับนะฮะแล้วจะเป็นการก้าวข้ามไปบทใหม่ตั้งแต่ตอนหนึ่งร้อยสามเป็นต้นไปนะฮะก็จะเป็นการขึ้นบทใหม่นะครับโดยมีชื่อตอนว่าการสืบทอดสู่อนาคตก็รอลุ้นกันดูนะครับว่าการสืบทอดสู่อนาคตนี้จะเป็นยังไงนะครับทั้งชื่อตอนนะฮะแล้วก็จังหวะทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะถือว่าเป็นการเปิดหน้าศักราชใหม่เลยนะครับทั้งเนื้อเรื่องในมังงะและการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของอาจารย์โทโยทาโร่นะครับลูกศิษย์ผู้สืบทอดเพียงคนเดียวของอาจารย์โทริยามะนะครับผมนี่คือบทใหม่นะครับผมเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ของดราก้อนบอลเราจะมาดูกันนะฮะผู้สืบทอดจากอาจารย์โทริยามะสู่อาจารย์โทโยทาโร่นะครับสืบทอดเจตนารมณ์ให้เพื่อนๆการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลนี้ได้อินต่อไปหรือเปล่านะครับผมรอดูกันต่อไปนะครับว่าผลงานของอาจารย์โทโยทาโร่จะดำเนินเรื่องไปในแนวไหนผมว่าต้องมีความแตกต่างออกไปเยอะมากพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์โทโยทาโร่ต้องคิดเองแล้วว่าเนื้อเรื่องจะต้องเป็นยังไงต่อจะมีศัตรูตัวไหนมาจะให้พระเอกเป็นใครก็คือต้องมีพระเอกคนใหม่ขึ้นมาแล้วล่ะโกคูเบจิต้าอาจจะ drop ลงไปแล้วก็จะชูตัวเอกขึ้นมาคือใครนะฮะโกฮังหรือเปล่าหรือจะมีใครเข้ามาอีกรอลุ้นกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงฮะก็ทำให้เรารู้สึกว่ายังมีการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลให้เราได้ดูกันอยู่จะดำเนินไปเรื่อยๆนะผมว่าน่าจะมีอะไรที่แบบว้าวมากๆเลยนะครับผมเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ในดราก้อนบอลนะฮะก็รอดูซิว่าตอนใหม่นะฮะการสืบทอดสู่อนาคตจะเป็นยังไงอืมสืบทอดมันเป็นเหมือนการสืบทอดระหว่างอาจารย์โทริยาม่าสืบทอดให้อาจารย์โทโยทาโร่นะครับแล้วในตัวการ์ตูนนั้นใครจะสืบทอดให้ใครต้องรอดูนะฮะอันนี้บอกคำเดียวว่าตื่นเต้นอยากรู้ฮะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เรามาพูดคุยมาแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับเกี่ยวกับวันนี้นะครับกับการที่มีการยืนยันมาแล้วว่าจะมีการทำต่อนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์โทโยทาโร่ที่สานต่อ นะครับเป็นการเปิดศักราชใหม่แน่นอนไปรอดูกันนะครับเกี่ยวกับดราก้อนบอลนะครับเรื่องอื่นจะเป็นยังไงยังไม่รู้นะอันนี้ยังไม่รู้นะเอาดราก้อนบอลก่อนนะครับยังมีให้ดูกันแน่นอนนะครับผมรอดูกันตอนที่หนึ่งศูนย์สองครับว่าโกคูกับโกฮังจะสู้กันใครแพ้ใครชนะนะครับผมวันนี้ดลนี่Xseedต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเป็น Xseed News ในข่าวทันเหตุการณ์เลย <laughs> วันนี้ด่วนเลยนะครับผมงานนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
เอ้า